สวัสดีค่ะ ปริดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ เรามาร่วมสนุกกันใน Pick a Deck นะคะ มีไพ่สองกองนะคะ ในหัวข้อที่ว่าหลังจากนี้ไปนะ เพื่อนๆจะประสบพบเจอกับเรื่องราวใดๆในชีวิตนะคะ หากเพื่อนๆมีความคาดหวังหรือมีความตั้งใจ อยากจะทำอะไรหรือยังติดขัดในเรื่องใด ลองให้ไพ่ช่วย guideline ได้นะคะ อันนี้กองที่หนึ่งนะคะ ส่วนนี้กองที่สอง พร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับใบแรกนะคะ แปดดาบ มองเห็นไหม แปดดาบนะคะ ใบที่สอง หนึ่งไม้ Ace of Wands ใบที่สาม Prince of Swords นะคะ จากที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาแน่นอนนะ เพื่อนๆอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกติดขัด คับข้อง ขยับขยายอะไรไม่ได้ ทำอะไรยังไม่ได้นะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะ มันจะเหมือนมีการได้เริ่มต้นใหม่นะ มองในลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าไม้ออกเนาะ อาจจะมีการเริ่มเริ่มต้นงานใหม่ๆ เริ่มธุรกิจใหม่ๆ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ที่เพื่อนๆเองนะคะ ก็พยายามที่จะคิดแล้วก็ตัดสินใจเพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นมันออกมาอย่างแบบเหมือนที่เพื่อนๆเป็น ราชาแห่งดาบอะ คือคิดด้วยเหตุและผลนะ วัด ชั่งตวงในทุกๆอย่างในข้อมูลทุกๆอย่างก่อน แล้วเพื่อนๆก็จะได้มีการตัดสินใจนะคะ แต่ตรงนี้นะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะความที่เพื่อนๆเป็นราชาดาบนะ ตรงนี้แหละที่จะทำให้ โทษทีค่ะ อัศวิน อัศวินดาบนะคะ เพื่อนๆจะมีความ คือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เร็วอะ คือปฏิบัติการเร็ว แล้วก็จริงจังในสิ่งที่ทำ เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ว่าใครก็ตามนะ ที่ตัดสินใจและลงมือทำด้วยความเด็ดเดี่ยว ด้วยความ ชัดเจน สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับ นั่นคือผลตอบแทนที่ดีในการเริ่มต้นแน่นอนนะคะ Six of Cups Ace of Wands แปดไม้นะคะ และ Seven of Cups เห็นไหมนะ หลังจากนี้ไปนะคะ บางทีเพื่อนๆอาจจะได้มีการพบเจอเพื่อนเก่า หนึ่ง ในกรณีที่หนึ่งนะ คือได้พบเจอเพื่อนเก่า อาจจะมีการได้เริ่มพูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องเดิมๆ หรืออาจจะไปการหยิบจับสิ่งเดิมๆ โปรเจกต์เดิมๆ แล้วกลับมาทำใหม่เป็นไปได้นะคะ หรือพบเจอกับเพื่อนเก่าสมัยเรียน หรือคนที่เคยเราอ่ะรู้สึกผูกพันนะ ไม่ลืมหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ ถ้ามองในเรื่องของการงาน มันจะมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบอกเลยแปดไม้นะคะ พัฒนาไปแนวทางที่ดี ถ้าในเรื่องของความรัก คนเก่าๆ เพื่อนคนเดิม หรือคนคนหนึ่งที่คุณรู้สึกแบบผูกพันในหัวใจเหลือเกิน ลืมไม่ได้ตัดไม่ขาด แล้วมันมีโอกาสได้กลับมาพบเจอกันเนี่ย มันจะมีการได้พูดคุยสื่อสารนะ ในตรงนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่ามันจะเป็นช่วงอารมณ์ที่คุณมีความรู้สึกแบบ คุณได้ใช้โอกาสต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะ เออ หรืออาจจะเป็นในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิด เอ่อ ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าในเรื่องของการงานคุณอาจจะมีโปรเจกต์หลายๆตัวนะคะ ก็ตรงนี้ก็ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจนะ ในเรื่องของความรักมันก็จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่อนข้างเยอะนะ แต่อย่าต้องอย่าถึงขั้นแบบมโนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เบสออนความเป็นจริงด้วยนะคะ อืม Seven of Swords The Hangman The Hermit ไพ่สรุปนะคะ Two of Wands อ่ะ ขอมองว่าอย่างนี้นะคะ ไพ่สรุปออกมา คือไม่ว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆเคยประสบพบเจอนะ ขอให้เพื่อนๆนะทิ้งมันไว้ข้างหลังซะนะคะ คืออาจจะเป็นการใน เป็นเรื่องของการมองข้ามในความผิดพลาด ความรู้สึกคลางแคลงใจ ความไม่สบายใจ หรือการที่คุณน่ะรู้สึกติดหรือชะงักอยู่กับเรื่องบางเรื่อง คนบางคน หรือความรู้สึกที่มันยังติดอยู่ในหัวใจคุณที่มันไม่ได้เป็นพลังงานดีๆเลยอะค่ะนะ มันจะดูรู้สึกเป็นความรู้สึกเคลือบแคลงสงสัย การไม่ไว้ใจหรือตัวคุณเองอะทำอะไรที่มันแบบไม่โปร่งใสอะตรงเนี้ยนะ หมายถึงในความคิดนะคะ ก็คือขอให้คุณนะ ลองหยุดทุกสิ่งอย่างอยู่กับตัวเอง ลองถอยออกมาจากปัญหาตรงนั้นนะคะ ลองถอยออกมาแล้วมองเข้าไปในปัญหานะคะ เหมือนอย่างเช่น The Hermit มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณใช้เวลากับตัวเองนะ เพื่อค้นหาความรู้สึก เพื่อใช้เหตุและผลมาตัดสินใจในอะไรหลายๆอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกแบบไม่โอเคนะ แล้วคุณก็ปล่อยมันไม่ได้นะคะ ไพ่กำลังอยากจะบอกว่าขอให้คุณรู้นะคะว่าหลังจากนี้ไปนะ การเริ่มต้นใหม่นะ มีทั้งหนึ่งไม้แล้วก็สองไม้ออกมานะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอยากจะทำหรือตั้งใจนะ จริงๆแล้วคุณยังไม่เคยปล่อยมันนะคะ เพียงแต่ว่าณเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้องมาอยู่กับตัวเองเพื่อเรียนรู้เพื่อพัฒนาเพื่อนำความรู้เพื่อสงบจิตสงบใจก็ได้นะ มันอาจจะเป็นความต้องการของคุณด้วยนะ ว่าคุณน่ะอยากอยู่กับตัวเองเพื่อค้นหาคำตอบหรือความชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้อง balance อะไรสองสิ่งควบควบคู่กันไปอ่ะ เอ่อ ถามว่ายากไหมไม่ยากหรอกนะคะ ขอให้คุณน่ะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ค่อยๆ เอ่อ อยู่กับมัน ค่อยๆทำมันไปนะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณจริงๆนะ อ่า แล้วมาดูการ Romance Angel อยากบอกอะไรคะ Let your friend help you นะคะ Release your ex เห็นไหม และ Pay attention to the red flag นะคะ ขอให้คุณรู้นะว่าจริงๆอ่ะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ หากคุณมีความเครียดความไม่สบายใจนะคะ คนรอบข้างคุณไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เพื่อนอย่างเดียวก็ได้นะ อาจจะเป็นต้นไม้สัตว์เลี้ยงหรืออะไรแบบนี้ เขายังเป็นเพื่อนคุณได้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คุณคิดนะคะ แล้วก็ release your ex นะ อะไรที่มันเป็นประสบการณ์หรือพลังงานที่ไม่ดีในในตัวเองเนี่ย พยายามจัดการตรงนั้นมันให้ได้นะคะ แล้วหลังจากนี้ไปนะ คุณลองสังเกตดูว่าคุณจะมีทรายหรือว่ามีอะไรบ่งบอกหรือว่าส่งซิกมาให้คุณนะคะ ขอขยายไพ่หน่อยละกัน หนึ่งใบค่ะ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบ Romance Angel อ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่คุณน่ะควรจะกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ หมายถึงมีเสียงหัวเราะ หัวเราะง่าย คุยง่าย ลืมง่ายนะ ลองใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งดีๆ หรืออะไรที่มันกำลังจะเข้ามา มันอาจจะเข้ามาเร็วกว่าที่คุณคิดนะ คุณอย่าไปหยุดพลังงาน หมายถึงว่าหยุดการหมุนเวียนหรือว่าการหมุนเปลี่ยนพลังงานชีวิตด้วยความเครียดหรือว่าสิ่งเดิมๆที่คุณคิดอยู่อะค่ะ บางทีการที่คุณปลดปล่อยอะคุณอาจจะได้พบหนทางหรือว่าวิธีการใหม่ๆเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านช่วงระยะเวลาตรงนั้นไปได้เร็วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรอเอ้ยตอนนี้นะ ก็คือพยายามนะจัดการในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มัน toxic หรือการคิดแต่เรื่องเดิมๆอ่ะเอ่อคงต้องปล่อยแล้วก็ต้องถอยออกมาจากตรงนั้นนะคะ มาอยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ก้าวต่อไปนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วเรากลับมาพบกันใน คลิปต่อไปนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูไพ่ กองที่สองนะคะ คือกองนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ อ่า มาดูกัน King of Cups Four of Cups และก็ Princess of Wands อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วก็อาจจะใช้ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อารมณ์ความรู้สึกอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่เซนซิทีฟอะ เออ ละเอียดอ่อน นะ แล้วก็ใส่อกใส่ใจคนรอบข้าง แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมคุณดูเหมือน เบื่อเบื่อหน่ายๆ ง่ายเกินไปหรือเปล่าคะ ใช่ไหม เออ แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ขอ ขอบอกตรงนี้เลยว่าตัวคุณเองนะคะ คุณน่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนมีไฟ เป็นคนมีพลังงานหรือ energy ดีๆ ในการที่จะทำเรื่องเรื่องใดก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะทำนะคะ อืม แล้วก็ Seven of Cups อืม ออกทั้งสองกองเลยนะ The Empress Emperor ขอโทษค่ะ แล้วก็ The Hermit อืม มองว่านะ ในเรื่องของความรักสำหรับใครที่โสดนะคะ คุณมีโอกาสเลือกนะ คุณอาจจะมี ใครเข้ามาให้คุณเลือก มีออปชันอะไรต่างๆเข้ามา หรืออาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเหมือนแบบ คิดเยอะคิดมาก มโน มโน ไม่ใช่มโน มโน กังวล หรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปได้นะว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากก็ได้ เนาะ อาจจะเป็นคนที่หน้าที่การงานตำแหน่งหรืองานที่ต้องรับผิดชอบมาก มันอาจจะทำให้เรื่องความรับผิดชอบตรงนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆ เบื่อๆ นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเพราะคุณเป็น The Emperor มันจะสามารถผ่านไปได้ แล้วอะไรก็ตามที่คุณลงมือทำ มันจะประสบความสำเร็จต่อให้มันยากแค่ไหนก็ตามนะคะ The Hierophant ออกมานะคะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาช่วงที่คุณน่ะ เออ เขาเรียกว่าค้นคว้าหาความรู้สึกจากตัวเอง หรือค้นคว้าหาความสงบนะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณทำบุญ นั่งสมาธิสวดมนต์ หรือถ้าคุณเครียด แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ หรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ แนะนำเลยนะคะว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิจะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งให้กับคุณได้เลยนะคะ อืม The Fool อัศวินเหรียญ Two of Swords ห้าถ้วย อ่า ไพ่แนะนำแบบนี้นะคะ อะไรก็ตามนะ ที่ผ่านมาที่มันยึดหรือมันตึงคุณไว้ในในเรื่องแบบแผนหรือเงื่อนไขในการใช้ชีวิตหรือการทำงานหรือแนวความคิดใดๆก็ตามนะคะ เขาอยากให้คุณนะ ได้ลองแบบใช้ความคิดหรือแนวแนวชีวิตอะไรที่มันแบบหลุดออกมาจากกรอบเดิมๆนะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณนะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เป็นเหมือน The Fool นะ เป็นไปได้ว่าบางทีการกังวลการไร้เงื่อนไขกับตัวเอง ตรงนี้อาจจะช่วยทำให้ช่วงระยะเวลานี้ทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วถามว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะตอนนี้คือมันอยู่ที่ energy ความรู้สึกของคุณเลยจริงๆนะคะ คุณดูแบบปิดหูปิดตาตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ เพราะตัวคุณเองด้วย คุณก็คิดกังวลแล้วดูเหมือนมีพลังงานที่ จะเป็นเหมือนลบลบด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะไพ่อยากจะบอกว่าจริงๆถามว่ามันดีไหมมันอะโอเคเลยนะคะ หลังจากนี้ไปคุณอาจจะมีโชค มีเงิน มีอะไรเข้ามาด้วยแหละ เพียงแต่ energy คุณอะมันดูแบบเศร้าๆอะซึมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะอยากให้คุณเป็นเหมือนแบบ The Fool อะค่ะ หลุดออกออกจากพันธนาการหรือเงื่อนไขในการใช้ชีวิตหรือกรอบที่ตัวเองสร้างขึ้นนะคะ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะ การใช้ชีวิตแบบอิสระ ตรงนี้อาจจะทำให้คุณน่ะรู้สึกดีมากขึ้นนะคะ เพราะพลังงานที่มันไปจำกัดคุณอยู่ตอนนี้มันจะทำให้คุณน่ะ เหมือนกับ แทนที่จะได้อะไรดีๆอ่ะมันอาจจะยืดระยะเวลาออกไปอะค่ะนะ เพราะว่าตรงนี้คุณมีอัศวินเหรียญด้วยอะค่ะ จริงๆคุณมีโชคนะคะ คุณมีความเก่ง คุณมีความสามารถนะคะ แล้วคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหรือเทวดาที่อยู่ข้างๆคุณอยู่แล้วอะเออ แต่ว่าคุณอะถูกครอบไว้ด้วยกับความรู้สึกของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งห้าถ้วยแล้วก็สี่ถ้วยก็ออกมานะคะ นอกนั้นคือไพ่ดีหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนิดเดียวนะ จัดการเรื่องความรู้สึกของตัวเอง การคิดอะไรลบๆนะคะ แล้วเพื่อนๆที่เลือกกองเนี้ย ชีวิตจะสว่างสดใสเลยแหละ อ่า แล้วมาดูกันว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร เห็นไหม ไพ่ออกมาคู่กันเลยนะคะ The Hierophant กับ Listen to Intuition ก็คือลองแบบมีสมาธิ ลองอยู่นิ่งๆ ลอง เขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองอะค่ะ แล้วฟังเสียงภายใน นะ บางทีเสียงข้างในเนี่ยแหละจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดให้กับคุณได้นะคะ Compromise การยืดหยุ่นกับตัวเองนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกกดดันนะคะ หรือ เครียด มาก กังวลมากนะคะ ขอโทษค่ะ แป๊บหนึ่งอ๋อ เครียดหรือกังวลมากกับตัวเอง กดดันตัวเองอะค่ะ ทำให้มันเหมือนกับใช้ชีวิตแล้วมัน มันไม่แฮปปี้อะ เออ ขอไพ่สรุปหน่อยค่ะ เวทนะคะ อ่า มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาแหละ คุณอาจจะต้องมีการรอคอยหรืออะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ใต้สำรับเป็นโรแมนต์นะ นอกจากในเรื่องของการการเงินเนี่ยคือดีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นเรื่องดีๆในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เช่นเดียวกัน ก่อนจะ ก่อนจะจบคลิปนี้อยากจะบอกว่าเมื่อกี้นี้มีโอกาสได้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ คนเรานะ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม การเริ่มต้นมันยากเสมอนะคะ ต่อให้บางคนมีความคิดความฝันอยากที่จะบวชศึกษาพระธรรม รู้แหละว่า ไปตรงนั้นแล้วมันคือความสุขความสงบที่ตัวเองต้องการ แต่จังหวะที่จะตัดสินใจ แล้วก็จังหวะที่จะตัดห่วงก็คือมีการตัดผม มีการ คนที่รักเนี่ยมาลายล้อมในครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ การเป็นพระสงฆ์อย่างเงี้ย ยังมีน้ำตาเลย เช่นเดียวกันค่ะ ในชีวิตเนี้ยนะ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนแม้กระทั่งเรื่องของความคิด หรือการเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง งาน หรือเส้นทางชีวิต ก่อนที่จะตัดสินใจมันเป็นเรื่องยาก แล้วพอเราก้าวข้ามการตัดสินใจเป็นกระบวนการของการลงมือทำ ยากยิ่งกว่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวข้ามผ่านหนึ่งและสองไปได้แล้วทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นน่ะคุณใกล้ความสำเร็จเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นณเวลานี้ไม่ว่าคุณกำลังติดขัดในเรื่องอะไร ปริดาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันยากที่มันตรึงคุณไว้อยู่ แล้วสิ่งดีๆหรือแสงสว่างในชีวิตกำลังรอคุณอยู่ปลายทางแน่นอนนะ ปริดาพยากรณ์เป็นกำลังใจให้ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ